มาเร็ว โอ้ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เอาอาหารให้ปลาเหรอ ฮะ ให้เร็ว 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 เออ
ปลา
เออ ปลา เนี่ย บางคนเอาอาหารให้ปลาเบิ่ง โอ้ ให้ทีละหยิบ บ่พอดอก
แม่ปลา
มันรออยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ปะงาบ ปะงาบอยู่เนี่ย เร็วๆ ใส่เยอะๆ หน่อย นั่นไง นั่นไง โอ้ ดูดิ ดูดิ ดูสิ ดูสิ มันมาเยอะอย่างนี้ ดูดิ ว้าว
ใหญ่ดีเลยเนาะ
เออ ใหญ่จริงๆ ใหญ่ไหม เปิด ใหญ่ไหมปลา ฮะ คอน <laughs> เป็นบ้านเขียว นะ เหมิดได้ด่าน นะ โอ้ หมดแล้ว ถือเอา หมดแล้ว ไหนอะ หาตังค์ไปหยอดเร็ว หาตังค์ไปหยอดเร็ว ป๋า ป๋าตังค์ <laughs> นะ
เดี๋ยวนี้
สวัสดีทุกคน วันนี้พามาเที่ยววัดดอนขนาด สวยงามมากเลยดูดิ แดดกะแดดพี่น้องเอ๋ย สันๆ จักหน่อย วัดดอนขนาดมีพญานาค แล้วมีพระนอน สวยงามมากเลย อยู่ในกลางน้ำจ้า เช้าวันอังคารเด้อ ไม่ใช่เช้าหรอก กลางวันนะ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ คนหน่อยพี่น้อง มีนกนำเนี่ย แดดนำจักหน่อย เดี๋ยวข่อยไปทำบุญพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน อันนี้บ่อนทำบุญ เป็นศาลาทำบุญ ทำบุญสำคัญ สังฆทานก็มี เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน อันนี้คือพญานาค เรียกหามาครั้งแรกเลย สวยงามมากๆ เลย คนบ่หลายมื้อนี้ คนน้อย วันอาทิตย์สิหลายพี่น้อง เบิ่งพระ สิยืนไกลๆ พี่น้องเอ้ย มันแดดพร้อม มันเด้อ นี่พระสวยมากเลย พระนอนจ้ะ อันนี้คือพญานาค โอ้ สวยงามมาก อันนี้คือรอบๆ เพราะว่าข้างในก็มีอีกทุกคน เดี๋ยวข้างในจะพาไปเบิ่ง แดดแฮงจ้า อันนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่งทุกคน ร้านกาแฟ เนี่ย อันนี้ทางเข้า ทางเข้าดู ถ่ายคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งก่อนเด้อ มีหลายคลิปอยู่จ้า ปูปลา เดี๋ยวไปทำบุญก่อนทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่